กิจกรรม The Legend of Soil นะคะ เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดินผ่านการทำกิจกรรมเพื่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์นะคะ คือจุดมุ่งหมายของกิจกรรมจริงๆจริงๆแล้วในเรื่องนี้ก็คืออยากให้นักเรียนมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับดินใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ ในในในการที่นักเรียน เรียนเรื่องดินนะคะอยากจะสร้างทักษะหลายๆทักษะ ให้กับนักเรียนด้วยอย่างเช่นทักษะการคิดวิเคราะห์ทักษะการคิด สร้างสรรค์การคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะจะเอาทักษะเหล่านี้เข้ามา ประกอบกับการเรียนรู้ในเนื้อหาเรื่องดินนะคะ ช่วงแรกใช้กิจกรรมกิจกรรมที่ คล้ายๆกับว่าดึง ดึงจินตนาการของนักเรียนออกมา ทีนี้ครูก็คิดว่าถ้านักเรียนน่ะได้ใช้ความคิดของตัวเองในการทำงาน คือจะทำให้หนึ่งเขามีสมาธิในการทำงานจะจะช่วย ดึงคล้ายๆกับดึงจิตของเขาออกมานะคะมารับรู้เกี่ยวกับความรู้ ที่เขาได้ทำในขณะนั้นคือเขาจะได้ใช้ ความคิดของตัวเอง ในการทำงานของเขา แล้วก็ตรงส่วนนี้คิดว่ามันจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนค่ะ ในตอนแรกก็ต้องอธิบายให้นักเรียนฟังว่าหลังจากที่นักเรียนเรียนเรื่องนี้แล้ว นักเรียนควร ครูหนึ่งครูจะมีการวัด นักเรียนยังไงใช่ไหมคะอาจจะใช้ให้นักเรียนทราบรูบิกก่อน ตรงนี้อธิบายให้นักเรียนเข้าใจ หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนวางแผนการเรียนรู้ ด้วยตัวของตัวเองว่านักเรียนคิดว่า ตัวของนักเรียนเนี่ยหลังจากที่เรียนเรื่องนี้จบแล้ว นักเรียน สามารถบอกครูได้ว่านักเรียน รู้อะไรบ้างนะคะได้อะไรจาก ความรู้นี้นี้บ้างอาจจะทำโดยการสะท้อนความคิดแล้วก็อาจจะต้องเอาแผนการของนักเรียนนะคะมาวิเคราะห์นะคะมาวิเคราะห์ว่าแผนการของนักเรียนน่ะ มีตรงไหนที่ควรจะต้องเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นคือตรงนี้คิดว่าครูต้องใช้เวลาค่อนข้างมาก เราก็จะอาศัยเทคโนโลยีในการช่วยนะคะ ให้คำปรึกษากับนักเรียนนะคะนอกเวลาเรียน ก็ การนำเสนอโดยโดยปกตินะคะ ก็จะให้เด็กมานำเสนอที่หน้าห้องเรียนแต่ตัวดิฉันเนี่ยคิดว่า ในในบางครั้งเราลองให้นักเรียนผูกเรื่องนะคะผูกเรื่องราวในสิ่งที่นักเรียนรู้อย่างเช่นว่า นักเรียน ทำงานอย่างจุดจุดสมมุติว่าให้นักเรียนปั้นดินใช่ไหมคะแล้วก็ ให้นักเรียน ลองร้อยเรื่องราวหรือว่าสร้างเรื่องราวแต่เกี่ยวกับเรื่องราวของรูปร่างของดินที่นักเรียนปั้นมาน่ะให้เป็นเรื่องราวหรือว่านำมา ทำเป็นละครซิเป็นเนื้อเรื่องซิเป็น นิทาน ครูอาจจะต้องให้สถานการณ์นักเรียนว่ากำหนดสถานการณ์ว่าถ้ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น นักเรียนจะแก้ไขปัญหาได้ยังไงโดยที่นำความรู้ที่นักเรียนได้เรียนมานะคะ เอามาสร้างเป็นละครแล้วก็นำมาแสดงทำให้นักเรียนเนี่ย ดึงความรู้เหล่านั้นมา แล้วก็จะทำให้นักเรียนรู้ว่านักเรียนรู้อะไรแล้วก็ควรที่จะรู้อะไรอีก นะซึ่งจะเป็นการเสริมให้นักเรียนเนี่ยอยากเรียนรู้ต่อไปอยากค้นคว้าสืบค้นในเรื่องเหล่านั้นต่อไป คือเด็กในวัยนี้นะคะเขาอยากให้ครูทราบความรู้สึกของเขาเพียงแต่ว่าเราต้องให้จังหวะและเวลากับเขาแล้วเขาก็จะพูดขึ้นมา เมื่อเขารู้สึกสบายใจเมื่อเขารู้สึกว่าในในการเรียนเนี่ยครูเปิดโอกาสให้เขามีกิจกรรมหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีก็คือการใช้เรดาร์กราฟนะคะก็คือว่าให้นักเรียนประเมินตัวเอง โดยการบอกหัวข้อ ว่านักเรียนจะประเมินอะไรบ้างอย่างเช่นประเมินจินตนาการประเมิน การคิดวิเคราะห์ใช่ไหมคะประเมินการทำงาน แล้วก็ใช้เรดาร์กราฟให้นักเรียนให้คะแนนตัวเองนะคะโดยที่ให้คะแนนตัวเองเป็นกลุ่ม นะกลุ่มในแต่ละกลุ่มก็จะมีกระดาษ มีเทปสีแต่ละสี แล้วก็ครูก็ดูแนวโน้มว่า นักเรียนคิดว่าตัวนักเรียนนั้น มี มีคุณสมบัติตาม ตามเกณฑ์ที่จะประเมินนะขนาดไหน แล้วก็ให้เขาประเมินเพื่อนด้วยวิธีการเดียวกันนักเรียนดิฉันนะคะเขาจะประเมินตัวเองต่ำกว่าความเป็นจริง ซึ่ง ตัวดิฉันซึ่งเป็นครูดิฉันก็บอกว่าจริงๆอ่ะนักเรียนนะมีมีศักยภาพเยอะมากที่ครูเห็นมาตลอดที่เวลาที่จัดกิจกรรมนี้ แล้วก็ เขาจะประเมินคนอื่นสูงกว่าตัวเอง <laughs> นักเรียนดิฉันนักเอ่อนักดิฉันก็ feedback กลับไปว่าจริงๆแล้วการมองตัวเองอ่ะบางทีเรามองตัวเองในด้านในด้านลบมองตัวเองว่าไม่มีศักยภาพหรือไม่มีความสามารถอ่ะ แต่นักเรียนลองสังเกตว่าเวลานักเรียนประเมินคนอื่นนักเรียนจะประเมินได้สูงกว่า ความเป็นจริงที่คนนั้นประเมินนะจริงๆแล้วตัวเราเนี่ยมีศักยภาพเยอะนะคะเพียงแต่ว่า ให้เรารู้ว่าเราสามารถพัฒนาได้แล้วก็ เราสามารถเป็น ไปถึงจุดไหนก็ได้ ถ้าเราตั้งใจ จริงๆแล้วคนที่รู้ว่าตัวเองเป็นยังไงก็คือตัวเองก็เหมือนกับกรณีนี้ค่ะเด็กจะเป็นคนที่ประเมินตัวเองได้ดีที่สุด ว่าเขาอ่ะเป็นคนแบบไหนเขาคิดต่อตัวเขายังไง ถึงแม้ว่า ครูจะคิดว่าเอ้ยไม่ถูกนะเด็กคนนี้ประเมินตัวเองแบบนี้ไม่ถูกแต่เราก็รู้ว่านั่นคือความคิดของเขา สิ่งหนึ่งก็คือนักเรียนมีโอกาสที่จะพัฒนา คือถ้าเขาประเมินตัวเองได้ระดับไหนก็ตาม เขามีโอกาสที่จะรู้แล้วก็เขามีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไป ให้เยอะกว่านั้นซึ่งครูอาจจะสะท้อนกลับให้ให้เขาเห็นว่าถึงแม้เธอคิดว่าเธอดีที่สุดแต่หนทางในการพัฒนาเนี่ยเธอยังมีโอกาสที่จะพัฒนาได้เยอะมากเลยเพราะจริงๆแล้ว ถ้ามนุษย์ไปตีกรอบ ตัวเองว่า เราพัฒนาไม่ได้นะ ใช่ไหมคะเราก็จะหยุดอยู่แค่นั้นแต่ถ้าหากว่าเขารู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ณจุดไหน และ ครูอาจจะให้บอกว่าแล้วแล้วเธอ พร้อมที่จะเดินไปอยู่จุดที่สูงกว่านี้ไหม ถ้าเขาบอกว่าส่วนใหญ่เด็กก็ตอบว่าได้เขาพร้อมที่จะไป ครูก็เนี่ยค่ะคือประโยชน์ของรูบิก จริงๆแล้วกิจกรรมเหล่านี้นะคะเป็นกิจกรรม ส่งเสริมความสำคัญในตัวเด็ก คือเด็กเนี่ยพอเขารู้ว่าเขาเป็นคนสำคัญเขาได้คิดเองเขาได้นำเสนอแนวคิดเองนะคะ มันจะปลุก ความ เขาเรียกว่าความคิด หลายๆแบบขึ้นมาในตัวเขาแล้วเขาจะรู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีคนเชื่อถือเขาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้จะช่วยให้เด็กรู้จักคิด เพิ่มขึ้นจากแต่ก่อน เมื่อก่อนเด็กจะคิดไม่เป็นอย่างเช่นว่าหรือไม่กล้าใช้ความคิด คือปัญหาของเด็กไทยเด็กไทยไม่กล้าใช้ความคิด แต่พอครูเปิดโอกาสบอกคิดนักเรียนคิดได้ ครูไม่บอกไม่มีสิ่งใดที่นักเรียนคิดผิดเลยค่ะ นักเรียนสามารถคิดได้ นักเรียนก็กล้าที่จะคิดและกล้าที่จะบอกครู คือตรงนี้มันจะเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียน เหมือนกับว่าเป็นก้าวแรกของเขา ที่เขารู้ว่าความคิดของเขาน่ะมัน มันเป็นความคิดที่ไม่ผิด แล้วเขากล้าที่จะนำเสนอความคิด เหล่านั้นได้ใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้มันก็จะ ส่งผลถึง เด็กสามารถดึงเอาจินตนาการ หรือความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองที่มันอาจจะมีอยู่ในในระดับลึกแล้วก็เขาไม่กล้าบอกใครอะค่ะ เด็กก็จะดึงเอามาแล้วสามารถกล้าบอกคนอื่นกล้าบอกครู อ่าแล้วตรงนี้จะเป็นประสบการณ์ชีวิตให้เขารู้ว่าครั้งหนึ่ง เขาเคยบอกสิ่งเหล่านี้สิ่งแปลกๆที่เขาคิดเนี่ยให้กับคนคนหนึ่งแล้วมีคนคนหนึ่งยอมรับเขาก็คือครู ต่อไปก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นการจุดประกายให้เขาบอกต่อกับคนอื่นแล้วก็กล้าที่จะทำงาน ที่ที่มันมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ กล้าที่จะนำเสนอให้คนอื่น ได้รับรู้อะ
อ่า ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องดิน แล้วก็ดูความแตกต่างของดินแต่ละชนิด แล้วก็ทำ เขาเรียกว่าอะไรปั้นดินเป็นรูปร่าง แล้วก็สังเกตว่าปกติการเรียนแบบเดิมก็คือครูก็คือเดินเอ้ยสอนไปเลยอย่างเงี้ยครับแต่อันนี้คือให้เด็กได้มีกิจกรรมทำกิจกรรม
อืม
ก็มันจะได้ใช้ความคิดด้วย
ครับ
เพราะว่าการเรียนแบบเดิมก็คือ เอาความคิดจากที่ครูสอน แต่อันนี้ก็คือได้ใช้ความคิดของตัวเองด้วย การเรียนแบบนี้ก็ ก็อยากให้ทำประมาณว่าแบบหลายๆวิชา ให้แบบ สอนแบบนี้ให้มันมากขึ้นเพราะมันเด็กจะได้เข้าใจ ใน วิชาที่ตัวเองเรียน